คุณพ่อเขียวทองกษัตริย์ เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2478 ที่บ้านแพน อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรของนายจุ่นนางเหรียญทองกษัตริย์ ซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตแล้วทั้งสองคน ด้านการศึกษา คุณพ่อเขียวทองกษัตริย์จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดธรรมใหม่ และออกมาช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพ ที่ทำก็คือรับจ้างทั่วไป จวบจนได้สมรสกับคุณแม่แถม ปัจจุบันก็เสียชีวิตแล้ว มีบุตรธิดารวมกัน 6 คน ดังนี้ 1. นางประคองทองกษัตริย์ 2. นางสมควรทองกษัตริย์ 3. นายเทิดเกียรติทองกษัตริย์ 4. นายสันทัศน์ทองกษัตริย์เสียชีวิตแล้ว 5. นางบังออนทองกษัตริย์ 6. นางสาวแอมทองกษัตริย์ ทางด้านอุปนิสัยเขียวทองกษัตริย์ ก็เป็นคนสุขภาพแข็งแรง ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปหาเลี้ยงครอบครัว แต่เมื่ออายุมากขึ้น ท่านก็ได้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงและมีไขมัน ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา โดยไปตรวจและรับยามาทานเองไปตามที่หมอนัด ปฏิบัติเช่นนี้อยู่หลายปี จนกระทั่งคุณพ่อเขียวทองกษัตริย์มีอาการหายใจติดขัด ลูกๆได้นำส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา แพทย์ได้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่อนิจจาเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 22:40 น.
ที่อยู่เวรนะ คืนนั้นที่อยู่เวรแล้วก็วิ่งแล้วก็เวรก็ยุ่งไม่รู้ยุ่งอะไรนักหนา
คุณพ่อได้จากไปด้วยอาการสงบที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
พ่อก็ต้องดู
หมอระบุว่าอาการติดเชื้อในปอด
งานก็ต้องทำ
แล้วมีคนอยู่ให้เหรอ
รวมสิริอายุได้ 88 ปี
พี่ก็ต้องอยู่ยันเช้า
ยังความโศกเศร้า
ถ้าแทนที่ว่าพ่อเสียแล้วก็โทรให้ใครไปเก็บแลบให้ก็ได้
มาสู่ครอบครัว เป็นอย่างยิ่ง
ไม่เป็นไรหรอกมันแบบไงพ่อเขาก็ต้องอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
แด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อเขียวทองกษัตริย์ได้โปรดทราบ
เขามานอนอยู่เราก็ กลับบ้านไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ณบัดนี้ครอบครัวญาติมิตร
นอนอยู่ตึกไหน
คนที่ท่านรักและรักท่าน
มา ER ปั๊ม ER แล้วก็
อ๋อ
ได้
ขึ้นเป็นชาย
มาประชุมพร้อมกัน
เสียไม่ชาย
ณเบื้องหน้า อันเป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขาร
4ชั่วโมง เบ็ดเสร็จ
ไปเลย
ปราศจากวิญญาณของท่าน เพื่อประกอบการบำเพ็ญกุศลศพท่าน ด้วยจิตที่ยึดมั่นด้วยรักอาลัยผูกพันกตัญญู ในโอกาสสุดท้ายนี้
เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล
และเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในการฌาปนกิจศพ
ใครอะ
เรียนเชิญครับ
ไม่รู้
ใครอะพี่ออน
หืม รองหัวหน้าพยาบาล
กราบนิมนต์
พี่น้อยมาไม่ได้
พระครู ใบดิกาบำเพ็ญขันติพโร
เขาเลยส่ง นี่มาแทน
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสำเภาร่ม
ยังว่าอยู่ว่า <laughs> ผู้อำนวยการ
พิจารณาพระไตรบางสกุล
รอง
บนเมนกราบนิมนต์ครับ
อ๋อ แม่พิเศษก็ชื่อแถมเหมือนกัน
เปิดไหนอะ
บุญสืบที่อยู่พิเศษพุทธไทย พิเศษ5A อะ พุทธไทยชั้น5ชุดเหลืองอะตัวผอมๆอะ
แม่พี่ออนนี่ไม่ได้มาแต่ฝากสอง
ชื่อแถมเหมือนกัน
ครับและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการฌาปนกิจศพ ครับในการวางดอกไม้จันทน์นั้นให้พระภิกษุสามเณรขึ้นก่อนโดยขึ้นกับท่านเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากพระคุณเจ้าเสร็จแล้ว ขึ้นสองข้างนะครับขึ้นสองข้างแบ่งกันขึ้นไม่ต้องรีบครับมีเวลาอยู่ ชีวิตพ่อ รักเคารพ พ่อเข้าใจไม่ห่างหาย กราบบันทาศพพ่อด้วยอาลัย ทั้งกายใจเคารพพ่อด้วยผูกพัน ชีวิตพ่อเป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูกถึงที่หมายได้ดังฝัน
ได้ดัง
ประสบโชคมีสุข ทุกคืนวัน เป็นมิ่งขวัญ ทุกเช้าเย็นสุขี อยู่เป็นสุขบนชั้นฟ้า
จะรู้ส่งไหม ก็ใส่ให้เขาสักสาม
พ่อพระผู้ประเสริฐเลิศกว่าใคร
แค่พี่ขวัญ
พ่อพระผู้ให้สารพัน